สวัสดีครับผม วันนี้พบกับพี่โอนะฮะครัวเมืองเหนือ Channel วันนี้มาทำกิจกรรมครอบครัว นะฮะวันหยุดทำสวนนะครับ มาน้องมิ้นมาเร็วอ่าน้องมิ้นเอาต้นพริกมาวางเจอาต้นพริกมาวางนี่อ่า วันนี้ปลูกพริกกันนะฮะนะปลูกพริก ทำสวนครัวกันนะฮะกับน้องมิ้นนะครับมาดูต้นพริกฮะ นี่ฮะ นี่แหละครับไม่ต้องไป หาซื้อเราปลูกเอง นะครับเราปลูกเองปลอดสารนะครับเพิ่งทำสวนเพิ่งจัดสวนใหม่นะครับก็จะปลูกพริก ปลูกกระหล่ำ ปลูกมะเขือม่วง นะฮะมีต้นปรุงต้นกล้วยมีหลายๆอย่างนะครับอ่าก็ทำกิจกรรมครอบครัวนะฮะวันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็ขุดต่อก่อน ขุดหลุมต่อก่อนนะฮะ เป็นคนลงหลุม อ่าพริกลงหลุมนะครับ อ่า กิจกรรมครอบครัวครับทำพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ ทำให้เด็ก ได้ซึมซับกับธรรมชาตินะครับผม ทำให้ลูกๆหลานๆได้ซึมซับกับธรรมชาตินะครับจะได้ มีใจรักในการปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวอ่ะตรงนี้เอาวางค่ะ วางเลยค่ะอ่า อันนี้จะเป็นพริกพริกเม็ดใหญ่นะเป็นพริกหนุ่ม นะครับนี่เป็นพริกหนุ่มนะเดี๋ยวค่อยแกะเนาะเอาวางหลุมก่อนนะครับวางหลุมก่อน มีอยู่ประมาณสิบต้นเนาะ สิบต้นนะครับค่อยค่อยไล่ไปนะฮะ ค่อยไล่หลุมไปก่อนนะครับ โอ้ดินสวยงามมากฮะดินเป็นดินร่วนนะครับไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะดินดีฮะเป็นดินดำนะฮะ ดินดำปนดินเหนียวนิดนึงนะครับ นี่ฮะสวยงามนะครับ อ้าว เนี่ยแป๊บเดียวฮะขุดลึกละมามาวาง มาวางเลยมาน้องเจมาวาง นี่ต้นละมีกี่ต้นมีสามต้นใช่ไหม สามต้นเราปลูกเรียงไปตรงนี้นะฮะเรียงไปตรงนี้ นะครับปลูกเรียงไปตรงนี้เป็นแนวเดี๋ยวเราจะเอา ต้นกระหล่ำกับต้นมะเขือ ปลูกเป็นแถวเรียงไปเหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวพี่โอขุดหลุมก่อนนะครับขุดหลุมก่อนเดี๋ยวให้ตรงนี้เป็นคน อ่าเอาพริกวางหลุมนะครับกับน้องเจอาร์นะนะครับ นี่คือกิจกรรมอย่างว่าครับครอบครัวนะฮะ วันนี้พี่โอก็ทำสวนทั้งวัน อาจจะคาบนิดนึงนะครับในการ อ่าลงลงหลุมพริกเพราะลงลงตอนกลางวันมันร้อนนะฮะเราต้องลงเย็นๆนิดนึงนะ ลงเย็นเนี่ย อ่าใบพริกใบละมันจะได้ไม่ไม่เฉานะฮะไม่เหี่ยว นะครับ เอามา มาเลยลงเลยอ่า ลงเลขสอง ตรงนี้เนาะตรงนี้ใกล้ๆกันนี่ ใกล้ๆกัน อ่าอย่างนี้นะครับ สอง ค่อยๆปลูกไปฮะพืชผักสวนครัวเรานะครับ ทำเองปลูกเอง นะครับปลอดสารนะครับ อืม อ่า นี่คือกิจกรรมยามว่างนะฮะช่วงเย็น นะฮะครอบครัว อบอุ่นนะฮะ มาน้องมิ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากลากอ่าลากไม้ สักครู่สักครู่ อ้าววางเลยค่ะ เลขหนึ่งต้นใช่ไหม หนึ่งต้นลงมาตรงนี้อ่าใกล้ๆกันนี้ มีพริกขี้หนูสวนแล้วก็มีพริกหนุ่มนะฮะ มีหลายต้น เรามิ้นไปหิ้วถุงมาให้พ่อดิ ถุงผักอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆปลูกกันไปเนาะ วันนี้จะลง อ่า พริกก่อนนะฮะลงพริกก่อนวันนี้ นี่ อู้ดินสวยงามมากครับนะฮะ เป็นดิน ร่วนปนดินเหนียวนิดนึงมันก็ไม่ได้เหนียวมากนะฮะ นี่ครับ ดินดีมากนะฮะ ร่มเย็นดี มันไม่ร้อนเกินไปนะฮะอยู่ใต้ต้นไม้นะฮะ อ้าววาง อ่ะนี่ต้นอะไร นี่เป็นต้นมะเขือนะฮะ มะเขือม่วงนะครับ อันนี้เป็นต้นกระหล่ำหัวใจนะครับไม่ใช่กระหล่ำหัวใหญ่ไม่ใช่นะมันจะเป็นต้นกระหล่ำหัวใจจะไม่แหลมขึ้นมันจะหวานมันจะหวานมากนะฮะเดี๋ยวเราปลูก พริกก่อนเดี๋ยวเราปลูกผักพวกนี้ไปพร้อมๆกัน เอาพริกลงหลุมก่อนนะน้องมิ้นนะเดี๋ยวพ่อโอแกะให้นะครับ น้องมิ้นจะเป็นคนกลบดินกับน้องเจอานะอ้าวกลบเลยครับ ชวนกบเลยเจอามากลบหลุมนี้นะ เจอามือแดงลีค่ะอ่า จะช่วยกันนี่คือกิจกรรมยังว่าของครอบครัวนะฮะ ทำให้เด็กๆอ่าได้มีการเรียนรู้ ในการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเด็กๆเขาจะได้จดจำในการอยู่แบบ ธรรมชาติแบบพอเพียงนะครับผมเอาโอ้โอ้โอ้ อ้าว อ้าวเจ้ากบดินเลยลูกกบกบเออกบแบบนี้เออกบกบไปอืม นี่ นี่ กบเสร็จแล้วเราเอาฟางมากบด้านหน้า อ่าเดี๋ยวเราเอาฟางมากบนะฮะด้านหน้านะครับ นี่ นี่ละเสร็จไปหนึ่งสองสามต้นละ อ้าวกบเลยกบเลย น้องมิ้นกบเลยค่ะ อ่ะชนกบชนกบ รากจะสวยมากนะฮะนะครับ อันนี้ไปขอของคุณลุงใจดีเขามา ปกติจะขายต้นละสิบบาทหรือสิบห้าบาทนะฮะอันนี้ขอแบ่งของผมต้นแปดบาทนะครับเพราะว่าเด็กๆไปซื้อด้วยนะครับขอบคุณลุงใจดีมากนะฮะลุงแทนใจดีนะครับ คนที่ขายต้นพริกให้ผมนะฮะ แหมสุดยอดมากอ้าว อาจารย์ไปไหนครับ
หมามันตามมา
หมามันตามมาอ้าวมากบต้นพริกเร็ว เอ๊รู้สึกว่าต้นนี้จะเป็นต้นพริกขี้หนูนะ นะฮะพริกขี้หนูนะครับ อ้าวน้องมิ้นกบเลย ค่อยกบไป เดี๋ยวเราเอาฟางเข้ามาทับหน้าต้นพริกไว้เพื่อว่า ให้มีความชื่นฉ่ำนะครับ คลิปนี้พี่โอไม่ได้ทานกับข้าวนะนะครับคลิปนี้ ปลูกพริกปลูกต้นไม้กับน้องมิ้นกับน้องเจอาร์นะครับ กับหลานๆกับลูกๆนะครับ แต่ไม่ได้ไปไหนครับช่วงสิ้นปีนะฮะก็อาจจะ เที่ยวไม่ไกลบ้านนะครับเพราะช่วงนี้วิกฤตมันหลายอย่างนะฮะ นะครับ วิกฤตมันหลายอย่าง อ่ะ ก็เที่ยวไหนก็ระวังด้วยนะครับผมเพราะช่วงนี้ การระบาดของโควิดก็เยอะนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับหลายจังหวัดหลายๆท่านนะฮะ เวลาทัวร์เที่ยวก็ใส่แมสด้วยนะฮะ นี่นะครับ รากเยอะมาก นะครับ รากเต็มเลยฮะ นะฮะชุ่มฉ่ำมาก อ้าวน้องเจอาต่อเลย นี่ เราปลูกฝังเด็กๆฮะปลูกฝังแต่เล็กไว้ นะครับ โตมาเขาจะได้จำเอ๊ะ เคยปลูกพริกปลูกต้นผักกับลุงโอกับพ่อโออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเด็กเขาจะได้จำได้ซึมซับ วิถี ธรรมชาติบ้านๆเรานะครับ อันนี้มิ้นกบดีๆค่ะอ่าค่อยๆกบนะคะ อืม นี่ แมนมือมาก อืม อ้าวกบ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 อืม นี่ ข้างๆรั้วนี่จะเป็น เศษหญ้านะฮะเป็นเศษหญ้า เดี๋ยวผมจะเอาขี้วัวมาทับอีกทีนึงนะครับข้างๆรั้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาขี้วัวมาทับจะทำเป็นปุ๋ยคอกนะครับทำเป็นปุ๋ยคอกเวลาปลูกผักปลูกกระหล่ำจะได้สวยนะครับ เดี๋ยวจะหาตะลนงตะแหน่อะไรมาลงอยู่นะครับ ค่อยๆลงกันไปนะครับ ปลูกเสร็จนะครับแล้วก็ นำฟางข้าวนะฮะ มาปิดหน้าดินนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้น้องมิ้นเป็นคนรดน้ำนะครับปิดหน้าดินนิดหน่อยนะครับเพื่อ อ่าเวลารดน้ำเนี่ยหน้าดินจะได้ชุ่มฉ่ำอยู่เสมอนะครับมันจะไม่แห้งนะครับมันจะได้อมน้ำตลอดนะครับ นี่นะฮะ วันนี้สงสัยจะปลูกไม่ทันนะฮะมะเขือม่วงกับ ปลูกไม่ทันมืดละนะฮะมืดไปละเดี๋ยวค่อยไปติดตาม อ่าคลิปต่อไปดีกว่าว่าผลผลิตมันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอจะถ่ายให้ดูนะฮะอีกประมาณสัก น่าจะสักเดือนหนึ่งนะประมาณนี้นะฮะสักเดือนหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้เอามาลอง นี่ก่อนนะครับเพราะว่า เราปลูกก็ค่ำนะฮะมันค่ำแล้วตรงนี้จะหกโมงแล้วนะนะครับจะหกโมงแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ นี่คือเรา ลองหน้าดินไว้นะครับหรือคือเรา เนี่ยเนี่ยเนี่ยรดน้ำปุ๊บมันจะชื่นฉ่ำตลอดเลยนะฮะนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ฟางข้าวเราเนี่ยแหละฮะ พี่โอเก็บไว้ประมาณ สองร้อยมัดนะฮะฟางข้าวนะครับเก็บไว้ อ่าให้ปลาในบ่อมั่งนะครับก็คิดว่าจะทำเห็ดฟางอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า จะติดงานอะไรเยอะแยะไหมนะครับถ้าติดงานเยอะก็มาอาจจะไม่ได้ทำนะฮะนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือวิถีบ้านๆของเรานะครับพืชผักสวนครัวครับปลูกแล้ว มันมีความสุขเวลามันออกผลผลิตนะครับความสุขของเรามันออกมันที่ว่าผลผลิตมันออกมานู่นนะครับ มันจะเป็นสิ่งอะไรที่ภูมิใจนะเด็กๆก็จะได้ภูมิใจเนี่ยต้นนี้ก็น้องมิ้นปลูกนะต้นนั้น เจ อาร์ ปลูกนะ นะครับเราก็จะได้เก็บกินแบบ ปลอดภัยปลอดสารนะครับและอีกอย่างประหยัดนิดนึงนะครับประหยัดด้วยนะครับผม คู่ อ้าว เดี๋ยวให้น้องมิ้นรดน้ำนะครับเดี๋ยวให้น้องมิ้นรดน้ำเนาะ เดี๋ยวต้นพวกนี้เดี๋ยวปลูกพรุ่งนี้ปลูกพรุ่งนี้ช่วง น่าจะเช้าเช้านะครับเดี๋ยวพี่โอมาปลูกเองเพราะวันนี้เช้าน้องมิ้นไปโรงเรียนนะฮะ นะครับ นี่ นี่ ต้นหนึ่งนี่ อีกต้นเดียวอืม นี่ นะครับ นี่ ร้อย เดี๋ยวให้น้องมิ้นรดน้ำต่อเลยนะ นะครับน้องมิ้นอยู่ไหนเออเดี๋ยวน้องมิ้นมารดน้ำต่อนะครับรดน้ำต้นพริกให้พ่อนิดนึง นะครับ นี่นะฮะ นิดนึงอ่า
ทำไมที่
นิดนึงอืม
ทำไมทิ้งได้รถอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องมิ้นรดน้ำต่อนะครับ เอา มิ้นรดเลยเออรดน้ำผักก่อนอ่ะรดตรงนู้นด้วย เนี่ยครับ เวลาฟางมันได้น้ำเนี่ยนะฮะฟางไม่ได้น้ำมันจะอมน้ำแล้วก็ดินเวลาโดนแดดมันก็จะไม่ไม่แห้งนะครับ อ่าลดอีกนิดนึงลดอีกนิดนึงเดี๋ยวให้มันซึมลงดินด้วยเดี๋ยวเป็นรดต้นผักรดรอบๆอ่ารดรอบๆต้นผักต้นพริกนะครับ อ่ารดต้นพริกนี่อ่า อ่าน้องเจอากำลังใจช่วยอยู่อ่ะต้นนี้ด้วยมาต้นนี้ด้วยเออ นี่ เดี๋ยวโตมาเด็กๆเขาจะรู้นะฮะเขาจะชอบละชอบในการปลูกผักละนะครับ เราปลูกฝังแต่เล็กนะฮะนะครับอ่ะ อ่านี่ ด้วยเออนี่ ด้วยอืม นะครับ ปลูกผักช่วงเย็นดีนิดนึงคือ ต้นพริกมันจะได้ไม่ร้อนนะฮะนะครับใบมันจะได้ไม่เหี่ยวพูดง่ายๆนะ นะครับใบจะไม่เหี่ยว ตะคงตะไคร้ต้องหาปลูกแล้วเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งตะไคร้มันตายหมดนะฮะตะไคร้ตายหมด มันมันไม่ได้กินน้ำมันเนาะหน้าแล้งปกติมันอายุมันมันจะตายหมดนะฮะต้นตะไคร้ เราต้องหาอื่นผักอื่นมาทดแทนปลูกเอา นะครับผักหน้าหนาวก็เป็นพวกกระหล่ำฮะพวกคะน้า นะครับพวกพริกพวกเขืออะไรเงี้ยนะฮะ อ้าว น้อย อันนี้จะเป็นต้นอะไรต้นมะนาวใช่ไหม นะ เป็นต้นมะนาวนะครับ อันนี้จะเป็นต้นใน อ่าเขาเรียกอะไรนะมะเขือพวงนะ มะเขือพวงนะครับ ลูกจะดกมากเห็นไหมฮะดูลูกมัน นะฮะ เวลาผมแกงพงแกงเผ็ดจะมาเก็บต้นเนี้ยนะครับเยอะเยอะมากนะครับต้นคงต้นคา มีเอาน้องมิ้นรดน้ำต้นขาให้พ่อ อ้าวน้องมิ้นเป็นคนรดนะครับ รดรดก่อนนะรดน้ำต้นขา เดี๋ยวรดน้ำตรงนี้ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะอ่าคุยง่ายพรุ่งนี้เราจะมาปลูกต้นนี้ นะพรุ่งนี้เราจะปลูก อ่ากระหล่ำนะกระหล่ำรูปหัวใจนะนะครับกระหล่ำรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ ต้นมะเขือยาวนี่จะเป็นมะเขือม่วง เวลาเอาผัด ใส่หมูสามชั้นนะฮะจะอร่อยมากนะครับนี่ซื้อไว้สิบต้น จะปลูกในแถวบริเวณสวน นะครับอ่ะน้องมิ้นหันไปดูกล้องหน่อย สำหรับ อี พี นี้นะฮะ นะครับอ้าวนี่นี่ยังยัง ยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะ กล้วย เนี่ยผลผลิตจากสวนนะครับนี่ กล้วยก็ปลูกอยู่ข้างหลังมือกล้องนะครับ นะฮะเดี๋ยวเอาไปเก็บละนะครับสำหรับ อี พี นี้นะ วันนี้เราปลูกพริกได้ประมาณสิบต้นนะครับที่เหลือผมกับน้องมิ้นจะปลูกพรุ่งนี้ นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะน้องมิ้นนะ นะครัวเมืองเหนือนะ นะครับให้พ่อโอนิดนึงเนาะนะครับก็ฝากติดตามนิดนึงนะครับสวัสดีครับผม